อัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะสี่สาว blackpink ถึงสนามบินกิมโปประเทศเกาหลีใต้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะพวกเธอนั้นมาในธีม Woman in Black ค่ะ เหมือนนัดกันมาเลยนะ จัดเซตเป็นชุดสีดำเหมือนกันทุกคนค่ะ พวกเธอจะออกเดินทางนะบินจากประเทศเกาหลีนะคะไปยังซาอุดิอาระเบียค่ะ คาดว่าใช้เวลาในการบินประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ถือว่านานพอสมควรเลยนะคะ บินไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ยก็ได้พักแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าตารางขึ้นคอนเสิร์ตก็คือวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้แล้ว แต่ว่า Blink ค่ะก็ไม่ต้องห่วงมากนะ เพราะว่าคิดว่าพวกเธอน่าจะบินด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะคะ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยไปขึ้นเครื่องบินค่ะที่สนามบินกิมโปนะคะ ถ้าสังเกตให้ดีหลายครั้งค่ะ ถ้าเป็นเครื่องบินส่วนตัวเนี่ยก็คือจะไปขึ้นที่สนามบินที่นี่นะคะ ก็คิดว่าพวกเธอค่ะจะได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะ ก่อนที่จะไปขึ้นแสดงบนเวทีอย่างแน่นอน ส่วนที่ริยาดนะคะที่ซาอุดิอาระเบียตอนนี้ค่ะ ก็ที่สนามที่เขาจะจัดแสดงค่ะ ก็เห็นว่ามีการเปิดเพลง Money ของน้องลิซ่ากำลังซักซ้อมกันแล้วด้วยเหมือนกันนะคะแอดก็เอาภาพแล้วก็บรรยากาศอัปเดตล่าสุดมาฝากแล้วกันค่ะสี่สาว blackpink ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางนะคะจากเกาหลีใต้ไปที่ซาอุดิอาระเบียนั่นเอง ก็ขอให้พวกเธอ safe flight นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า